สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะตอนนี้ก็เหมือนแบบมาเล่นเกมกันอีกครั้งใช่ไหม
ใช่แล้ววันนี้เราจะมีเกมมาให้ทุกคนเล่น เกมก็คือคำต้องห้าม วันนี้เราก็เลยจะให้ทุกคนมาเล่นกัน
อ่า
อ่า โดยที่เราจะต้องแข่งขันกันเองแล้ว เราจะไม่ช่วยเหลือกัน
อ่า
เกรง
แล้ว
อ่า
แล้วทีเนี้ยเขาแข่งเดียวละ
ก็คือกติกาง่ายๆเนี่ยก็คือห้ามพูดคำบนหัวของตัวเองถูกปะ
จะขีดจะขีด
ใช่เราจะต้องหลอกล่อให้คนอื่นอ่ะพูดคำนั้นของตัวเองออกมาให้
อ่า
อ่า
ได้ แล้วเราก็จะได้คะแนนไปสวย
อ่า โอเคเริ่มกันเลยไหม
อ่าเริ่มกันเลย
เริ่มเลยค่ะมามา
มา ปกติกินข้าวเช้าปะ ต้องตอบ
ๆว่าอะไร ต้องตอบ
ก็ก็บ้าง
อ๋อกินบ้างเหรอ
บ้างอืม
อ๋อไปเที่ยวบ่อยปะ
ก็บ้าง
แต่ไปเที่ยวบ่อยไม่ใช่เหรอ
บ่อยไหมบ่อยไหม
อะไรบ่อยเหรอ
อะไรบ่อย
ไป travel บ่อยไหม
อ่า
อ่ะ ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
ทำไมทุกคนเริ่มระแวง
ไม่ค่อยบ่อยใช่ใช่
ไม่ค่อยบ่อยหรอ
ฟังอะไรอะเวลาที่แบบว่าอยู่บนโต๊ะอะเห็นฟังอะไรใส่หูฟังพี่แป้งอะ
อะไร
อะไร
สรุปชอบฟังเพลงอะไรน้องแป้ง
ไทยค่ะ
สรุปชอบฟังเพลงอะไรน้องแป้ง
โอ้โอ้โอ้
ไม่แต่ว่า
อ่า ชอบฟังเพลงไหม
พี่แป้งเออชอบไหมคะแนวไหนเป็นแนวไหน
ไม่ต้องกลัวหรอกฟังมันไปแล้ว
ไทยเดิมค่ะไทยเดิม
ให้เดิมจริงเหรอ
อ๋อ
คนไหนศิลปินที่ชอบ
ชอบ
มือมองดูซ้าย
อุ้ยเหรอ
<laughs> มีพี่น้องไหม
เนี่ยเราเรามีพี่น้องปะ
มีพี่น้องปะ
พูดว่าอะไรนะ
เอ้ย
ตามฉันมา ตามฉันมา
จ้า
ไม่เป็นไร ไปไปไปพี่เนย
พี่พีชกลัวสัตว์ประเภทไหนสุด
กลัวไหม
<laughs> ไม่กลัว
แล้วมีเลี้ยงอะไรไหมเลี้ยงสัตว์
ไม่เหลียงแอลกอฮอล์ชอบกินอะไร
โซจู
อ่
อ่
มีรสนิมีรส
า
า
นิ
มีเราจะ
ชอบฟังเพลงอะไรคะ
อ่ะศิลปินที่
ศิลปินที่ชอบ
พี่เบิร์ดแล้วกัน
ชอบ พี่เบิร์ด
เบิร์ดธงชัยเขาร้องเพลง
ส่วนมาก
เขา
อะไรบ้างอะ
เออส่วนมากเขาร้องเพลงอะไร
มีซิงเกิลอะไรแซ่บๆบ้างอะไม่นะ
แฟนจ้าฉันมาแล้ว
อ๋
เออจ้า
จ้า
อ
อ๋อเพลงนี้ดังไหม
อ่า
อะ
เออเออ
เอาเวลาแทนตัวเอง
เออ
เออเวลาอยู่บ้านแม่เรียกอะไร
กับที่บ้านนะ อืมแม่เรียกอะไร
โหหนูลูก
It was at this moment that he knew he fucked up.
คำว่าเบาเหรอ
ไม่
ทุกคนพูดหลายรอบมาก
เพลงอ่ะ
ถูกต้อง
ถูกต้อ
เพลงเหรอคำว่า
ง
ใช่
เพลง
โอ้ยคำว่าเที่ยวปะ
ของปายอะ บอ
ส่วนผสมของอะไร
สิ่งที่พวกเราชอบ
เหล้าเออเอ้ย
เอ อ เนี่ยของพี่พีทไงหนูลูก
เกือบรอดแล้วอ่ะพี่พีทอ่ะ
เริ่มเลย
เริ่มเลย เอา เอา
ที่บ้านเลี้ยงอะไรเปล่า
ไม่
ไม่รักสัตว์
หมาแมวชอบเลย
ไม่
แล้วพี่เนยอะชอบอะไร
เออ
ชอบนก
ไปจ้ะไปจ้ะ
ไปแล้วหนึ่ง
พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่ง
อ๋อ
โอเค
ไปอีกสอง
ไปกับพี่ค่ะ
อืมไปด้วยกันไปด้วยใจเลย
อุ๊ยอาทิตย์หน้าเราจะไปกินอะไรกันนะ
อ่ะไม่ไป สรุปไม่ไม่ไม่ชอบอะไรเลยเหรอเราอะ
ไม่อะ
จริงเหรอ
อาทิตย์หน้าเราจะไปกินนี่ใช่ปะชาบู
เฮ้ย
เราไปกินหมูกระทะอุ๊ย อยากจะ มาเข้าทำงานที่เนี่ยโดนโดนอะไรไปบ้างโดนแบบโดนสัมภาษณ์อะไรบ้าง
ก็เยอะอยู่นะ
อ๋อ
เออยังไงบ้าง
เออ
ก็ปกติเหมือนที่อื่นนั่นแหละตาแข็งตาแข็ง ตอนนี้หิวเปล่า
อุ้ยแน่นเลย
หมาหรือแมวขี้อ้อนกว่ากัน
ชอบหนู
มันไม่มีในคำถามคุณพี่
<laughs>
ไม่ชอบไปหลอกหมาแมวอ่ะ
ไม่อะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วครับ
อุ้ย
อุ้ยทำไมเก่งกันจังเลยอ่ะทุกคน
แต่พี่เนยรีบทำไมเนี่ย
เยอะเหรอ
ไม่
ไม่ใช่
พี่นี้น่าจะรู้นะ
มันต้องเกี่ยวอะไรกับของกิน
เออพี่นี้
ขอจะดูเฉลยป่ะสงสัย
ไม่ได้ต้องเฉลยต้องต้องต้องตอบก่อนต้องตอบก่อน
ต้องตอบก่อนตอบก่อน
เป็นกิริยา
กิน
แดก
อ่าถอดมา
หิวหิวหิว
อ๋อหิว
ดีก็
เลี้ยง
ไม่
ไม่
ชอบ
ไม่
ขนาดต้อน
แมว
ต้อนมาจนสุดแล้วนะคนเนี้ย
แมว
ไม่เลือกอะไรด้วยนะ เอายังเอาละ
อุ้ยไม่กล้าพูดเลยเลยตอนเนี้ย
ใช่ไหมล่ะ
จริงไหมพี่เนยจริงไหม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
วันนี้ดูดีแล้วเนี่ย
ก็ก็
แต่งหน้าเติมหน้าเติมหน้า
เติมหน้าเติมปุ๊บก็คือมั่นใจสวยพลับใดๆอืม
จริงไหม อุ้ยสวยมากแม่
อันนี้หายใจก่อน
สวยสุด
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ปลอบใจตัวอุ้ยวันนี้พี่เนยยังอยู่เหรอคะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไป
ทุกคนตายด้วยตัวเองหมดเลยอะ
ตายแล้วเหรอ โอ้ย
เจ๊แม่
อะไรนะ
เมื่อกี้อะไร
อะไรนะ
เจ๊แม่ ตายแล้วจ้า
เฮ้ยแล้วพี่เนยชนะจริงด้วยอ่ะ
ตายตายแบบไม่รู้ตัว
ใช่ไหม
ปะไม่รู้จะเดาอะไรในหัวเลยอะมันไม่มีใครถามอะไรเลยอะ
จริง
อืมตายไง
ใช่ไหม อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
ได้
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง Starcube ของเราด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับ อี พี หน้าเราจะมาเล่นเกมสนุกๆแบบนี้กันอีกไหมรอติดตามกันนะคะวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย